การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ในบึงกว้างใหญ่ พวกมันใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรี แต่เมื่อเวลาผ่านไปกบทั้งหลายเริ่มรู้สึกว่าพวกมันไร้ระเบียบ ไม่มีผู้นำคอยดูแล พวกมันจึงพากันร้องขอต่อเทพเจ้าว่า ข้าแต่เทพเจ้า โปรดประทานกษัตริย์มาเป็นผู้นำให้พวกข้าด้วยเถิด พวกข้าต้องการผู้ปกครองที่จะทำให้ชีวิตเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น เทพเจ้าสงสารกบทั้งหลาย จึงโยนท่อนไม้ท่อนหนึ่งลงไปในบึง ท่อนไม้ลอยตุ๊บป่องอยู่บนผิวน้ำ เมื่อกบเห็นเช่นนั้นก็ต่างพากันดีใจ และกระโดดขึ้นไปบนท่อนไม้นั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป กบทั้งหลายเริ่มรู้สึกว่าท่อนไม้ไม่ทำอะไรเลย ไม่ออกคำสั่งไม่ดูแลพวกมัน กบจึงพากันบ่นว่า ท่านเทพเจ้า พวกข้าไม่ต้องการผู้นำที่นิ่งเฉยเช่นนี้ โปรดประทานกษัตริย์ที่แข็งแกร่งและทรงพลังให้พวกข้าด้วยเถิด เทพเจ้าจึงส่งนกกระสาลงมาเป็นกษัตริย์ของพวกกบ นกกระสาเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง แต่แทนที่จะปกครองอย่างเมตตา มันกลับเริ่มจับกบกินเป็นอาหารทีละตัว กบทั้งหลายตกใจและหวาดกลัว พวกมันพากันร้องขอต่อเทพเจ้าอีกครั้ง ข้าแต่เทพเจ้าโปรดช่วยพวกข้าด้วย พวกข้าทำผิดพลาดไปแล้ว กษัตริย์องค์นี้โหดร้ายเกินไป พวกข้ายอมกลับไปอยู่กับกษัตริย์ท่อนไม้เช่นเดิมก็ได้ แต่เทพเจ้าตอบว่า พวกเจ้าเป็นผู้ร้องขอสิ่งนี้เอง บัดนี้พวกเจ้าต้องยอมรับผลของการเลือกของตัวเอง กบทั้งหลายจึงต้องทนทุกข์อยู่กับนกกระสาเพราะการเลือกของพวกมันเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งการเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงโดยไม่คิดให้รอบคอบ อาจทำให้สถานการณ์แย่ลงกว่าเดิม